สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามรับชม เรื่องราวลี้ลับแบบไม่เคยมีมาก่อนในยุคนี้ หลวงปู่สวงช่วยเจ้านาง ซึ่งเป็นลูกสาวในอดีตภพชาติก่อนของท่าน โดยผ่านกลุ่มคณะลูกศิษย์ ไปติดต่อไปเจรจากับเหล่าดวงวิญญาณ เรื่องราวอาจจะดูเหมือนนิยาย เหมือนเรื่องราวที่ตกแต่งขึ้นมา และเป็นเรื่องพิสดารที่เหลือเชื่อในยุคปัจจุบัน แต่ทุกอย่างก็เป็นเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นจริงในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา เรื่องราวจะเป็นเช่นไร ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้เลยครับ ต่อจากตอนที่แล้ว ปู่เจ้าที่หนองน้ำกระโทกโชคชัย ซึ่งเป็นปราสาทปรางสะเพลงสถานที่โบราณเก่าแก่ อยู่ในทางทิศตะวันออกเขตเทศบาลอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเคยเป็นชุมชนเก่าในสมัยโบราณ ปราสาทแห่งนี้เป็นอโรคยาศาลา หนึ่งในจำนวน 102 แห่งในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สาเหตุที่มีชื่อว่าปรางหรือปราสาทสระเพลงก็เพราะว่า ในยุคสมัยก่อน สถานที่ตรงบริเวณนี้ ในช่วงวันสำคัญทางศาสนา ก็จะมีเสียงดนตรีมโหรีกันตรึมดังแว่วออกมาจากบริเวณสถานที่โบราณแห่งนี้ ผู้คนจึงตั้งชื่อว่า ปรางสระเพลง หลังจากปู่เจ้าที่หนองกระโทกโชคชัย หรือปรางสระเพลง ท่านอำลากลับออกไปแล้ว พวกเราก็ลุ้นคอยดูต่อไปว่า ดวงวิญญาณองค์ใดท่านไหนจะมาเข้าประทับร่างทรงเป็นรายต่อไป
หายไปไหนแล้วไม่มา
หลังจากคณะดนตรี บรรเลงเพลงขับกล่อม อัญเชิญเรียกดวงวิญญาณอยู่สักพักใหญ่ ก็มีองค์มาลงประทับร่างทรงอีกครั้ง ท่านนี้ เข้ามาในลักษณะ นั่งตัวงอมือไม้สั่นเทา บ่งบอกว่าท่านแก่ชรามากๆคงจะมีอายุ ยาวนานมาก น่าจะระดับ หลายร้อยปีจนถึงพันปี เมื่อเข้าประทับทรงมาแล้วท่านก็บอกผมว่าท่านเป็นปู่เขาใหญ่ ท่านเป็นเพื่อนกับเจ้าที่ขาใหญ่แห่งดงพญาไฟหรือว่าดงพญาเย็น เรื่องราวที่ผ่านมาท่านก็รับรู้ ท่านก็เห็นใจ เจ้าที่ตรงเขาใหญ่เที่ยง ตอนที่เขาสร้างปัญหาฉันก็อยู่ร่วมด้วยอยู่ในกลุ่มนั้น ที่ฉันมานี้ฉันก็อยากจะมาช่วยเจ้านางให้ดีขึ้น มาช่วยเจ้านางให้หายป่วยในเร็ววัน
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ ต้องปูเข้าไป ไปช่วยแหละ ควรจะไม่ไหวแล้ว
แล้วท่านก็เรียกดวงแก้วดวงขวัญให้เจ้านาง แล้วท่านก็กลับออกไป ตอนทำคลิปนี้ผมได้คิดพิจารณาจากคำบอกเล่าของปู่เขาใหญ่ ท่านไม่น่าจะเป็นเจ้าพ่อเขาใหญ่หรือท่านปลัดจาง ปู่เขาใหญ่แท้จริงแล้วท่านเป็นใคร เป็นปริศนาที่เราต้องขบคิดกันต่อไป คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า ซึ่งเป็นคลิปเจ้าที่เขายายเที่ยงเข้ามาประทับทรง คลิปนี้สวัสดีครับทุกท่าน